หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
พอลครับเป็นเชฟแล้วก็ ชีวิตดีพอสมควรมีกิจการมีร้านอาหารชิคๆของตัวเองหนึ่งร้านแล้วก็ทำธุรกิจกับครอบครัวโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ จะต้องเล่นกับน้องเต้ยซึ่งน้องเขาก็จะเป็นแบบ ผู้หญิงกระโดกกระเดกหน่อยอย่างเงี้ยเราก็จะมีความกวนประสาท ปากเสียอยู่ในตัวผู้ชายคนนี้เยอะพอสมควรเงี้ยครับ
ถือว่าเข้าทางไหม
เข้าปาก <laughs> ก็โอเคนะครับคือเหมือนกับมันก็สามารถแบบถ้าอย่างเรื่องที่แล้วอย่างเงี้ยสามีอย่างเงี้ยเราจะ รู้สึกว่าอันนี้ไม่พอใจหงุดหงิดเราก็ลั่นออกไปไม่ได้แต่อย่างอันเนี้ยพอไม่พอใจเราก็ว่าเลยอย่างเงี้ยครับ ไม่มีนะครับก็ มองหาไม่เจอบางทีอะไรเงี้ยเราเล่นครับ อะไรนะครับ
วาเลนไทน์
วอลลุ่มอ๋อวาเลนไทน์ทำอะไรนะอ๋อไปทำงานครับที่หัวหิน ก็ ทำงาน2งานก็มีงานหนึ่งคุณพิมพ์ไปด้วยครับใช่ครับ
มีมอบช่อดอกไม้ให้กันด้วย
ไม่มีนะใช่ใช่ครับซื้อไม่ทันเตรียมงานอยู่ ครับ
จะมีให้รอบหลังไหมคะ
โอ้เลยมาแล้วครับ ครับ
มันก็ต้องมีย้อนหลังบ้างแล้วนะ
ก็เดี๋ยวไปเทศกาลอื่นกันแล้วกันทบเอาครับ
เห็นล่าสุดเหมือนทำธุรกิจด้วยกันปะคะ มี plan หรือว่าอะไรบ้างปะ
เปล่าครับไม่ได้ทำครับใช่ผมชอบทำคนเดียว
มีแนวโน้มว่าจะทำธุรกิจด้วยกันไหม
ผมว่าเรื่องธุรกิจแยกกันทำจะสบายใจกว่า
แสดงว่าเราคู่เราค่อนข้างกลัวกังวลว่าเพราะว่าเหมือนแบบหลายคนเป็นคู่รักกันทำธุรกิจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรนะครับแล้วแต่รสนิยมมั้งแต่อย่างผมเนี่ยผมจะชอบตัดสินใจคนเดียวแบบหมายถึงว่าถ้ามันต้องเปลี่ยนต้องคิดอะไรเงี้ยถ้ามันต้องปรึกษาหลายคนมันก็จะช้าหน่อย
ค่ะ
ไม่วางแผน
ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่พิมพ์ช่วยดูเออ
ก็มาทานมาช่วยดูตลอดนะครับถ้าว่างถ้าเขาว่าง
เขาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างไหมเวลามาชิมมาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าอร่อยก็แค่นั้นนะครับ <laughs>
ทำไมไม่มีวางแผนในอนาคตด้วยกันแล้วคะทำธุรกิจไปก่อนดูทางอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันคนละเรื่องกันแง่ของการทำธุรกิจกับความสัมพันธ์มันคนละประเด็นถ้าเกิดเป็นแฟนกันแล้วต้องทำธุรกิจด้วยกันหมด ก็คงไม่ใช่ ใช่ครับ มันเป็นหนึ่งในโอกาสของการปะทะผมรู้สึกแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำคนเดียวแล้วเรายัง happy กับการดำเนินกิจการคนเดียวอย่างเงี้ยโดยที่เรามีอะไรไม่สบายใจก็โทรปรึกษาเขาอย่างเงี้ยอย่างนี้โอเคกว่าครับ
อืม
ตอนนี้ดูคนดูความสัมพันธ์โอเคมากเลยใช่ปะ
โอเคครับโอเคก็มันก็ผ่านเวลามาพอสมควรก็ราบรื่นดีครับ
ดู
อืม
เปิดตรงเปิด
เคยคุยกันบ้างไหมครับวางแผนกันไหมครับว่าพร้อมจะใช้ชีวิตคู่กันเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็คุยไประหว่างทางนะครับแต่ว่าถ้ามันมากกว่านั้นเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันครับ
แต่หลายคนจะเริ่มแซวว่าดูเปิดตรงเปิดตัวมากขึ้นเช่นไปเซอร์ไพรส์ตามรายการดูกุ๊กกิ๊กมากขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรอย่างงี้
ก็ คงตามเวลานะครับตามเวลาที่มันก็เราก็ชัดเจนมาหลายปีนะมันก็โอเคไม่ได้เป็นอะไร
จริงๆยังขัดเขินอะไรกันอยู่ไหมเวลาต้อง
อืม
คงไม่ได้ขัดเขินนะครับแต่ว่าถ้าอย่างแบบต้องไปทำงานด้วยกันหรือว่าร้องเพลงด้วยกันอย่างเงี้ยจะเป็นเขามากกว่าที่แบบเหมือนกังวลว่ากลัวร้องผิดกลัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
รับงานคู่นี่จะมีโอกาส
รับงานคู่
งานถ่ายอะไรเงี้ยครับ
อย่างถ่ายแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า คอนเสิร์ตหรือว่าอีเวนต์อะไรเงี้ยก็รับบ้างแต่น้อยมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยคล่องตัวเวลาทำงานมันก็จะแบบเกร็งกันไปนิดหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วแฟชั่นคู่กันล่ะ
แฟชั่นเนี่ยผม bye เลยผมไม่ถ่ายผมไม่ชอบถ่ายรูปเลยครับใช่ก็เลย
อืม
ไม่ไหว
แสดงว่าอาจจะมีเคยมีติดต่อมาบ้างแล้วแต่ว่า
มีครับก็แต่ว่าก็บายเขาไปก่อนเพราะว่าเราก็ เกรงๆอ่ะเขินไม่ชอบถ่ายรูป
เรียกได้ว่าอะไรที่แบบยังเหมือนแบบเป็นคู่ออกสื่ออะไรอย่างนี้ยังพักไว้ก่อน
เอ่อ คำถามคลุมเครือไม่แน่ใจ
เหมือนแบบถ้าอะไรที่ทำเป็นคู่ธุรกิจบ้างอีเวนต์อะไรเงี้ยเรายังไม่
ยังไม่อยากรับเต็มที่
ยังไม่อยากรับเต็มที่หรือเปล่า
รับประมาณนี้ครับรับประมาณนี้ครับใช่ทำงานคนเดียวคล่องตัวกว่า
เป็น
ที่บ้านทั้งผมทั้งเขาก็ไม่ได้เร่งรัดนะครับก็คือเหมือนกับ ทุกวันนี้มันก็โอเคดีความสัมพันธ์มันก็ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็คงจะเห็นด้วยกับความสุขแบบนี้
อืม
ไปก่อน
เรียกว่าคบไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
กี่ปีแล้วคะพี่ว่านตอนนี้
เข้าปีที่4ครับ
อืม ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับได้คืน
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424